สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับมินนี่แคสเกมกันนะคะ เย่วันนี้มินนี่ก็จะมาเล่นเกม LINE Play กันนะคะ วันนี้มินนี่ก็จะมาสอนวิธีหาเพชรเยอะๆนะคะ โดยไม่ต้องโกงไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ ขั้นแรกต้องมีเพื่อน 50 คนนะคะ ก็เพื่อนเนี่ยตัวอย่างเช่น
ทันไหมเนี่ย
แบบนี้นะคะ
มีธูปอยู่ดอกหนึ่งได้ไหม
แบบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่ใช่แบบไอ GM เป็นเจ้าของเกมแบบนี้ไม่ใช่นะคะ
และการที่เราแก้ผ้าแล้วเชิญพญายมบาลมาตอนนี้
เอาแบบพวกนี้นะ
แทนที่เขาจะช่วยล้างดอกกูกูว่าเอากูไปอยู่ด้วยไม่
ไม่ใช่แบบแอดตามมาเลยนะคะ อุ้ยวิลินน่ารัก
พร้อมกับสวดมนต์บูชาพญายมบาลยาวพืชเลย พอกันเถอะชาตินี้กูไม่สามารถจะสวด
นี่นะคะแบบนี้นะคะ ห้ามแอดนะคะพวกนี้
ไอเดียคือ
เพราะอันนี้มันเชิญไม่ได้นะ
จินตนาการบวกไสยศาสตร์บวกนิทานบวกอะไรไม่รู้ขยำขยำรวมกันแล้วมันเป็น product ที่น่าทึ่ง
มันเยอะมาก
ขายดีมากเลย
แล้วก็กด
คุณ
เมื่อเรามีเพื่อน 50 คนแล้วนะคะ
ฉะนั้น เราก็สั่งไปหนึ่งจำนวนหนึ่งของขายประเภทจำนวนหนึ่งผลิตเลยแชมพู
ถ้ายังไม่ครบก็ไปแอดเพื่อนได้ตรงนี้นะคะ
แต่ก่อนง่าย
นี่เลยแล้วก็ไปแอดเพื่อนกันนะ
จะมาผลิตแชมพูกำจัดรังแคผิดผลิต
แล้วก็กดตรงสนุกตรงนี้แล้วก็กดตรงเกมนะคะ
แชมพูกำจัดรังควาน
แล้วก็กด Food Monster นะคะ จะมีเขียนว่าอีเวนต์ด้วย
พูดไม่ได้พูดไปอีกบ้านหนึ่งทำสีผึ้งเปลี่ยนเป็นลิปสติก ลิปสติกสาลิกาลิ้นทอง ทาปุ๊บป้าเป็นคนพูดจาไพเราะสนอเขาด่าพ่อด่าแม่เขาดูปิ่นโตโพธาคนก็เรียกว่าชม
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะคะ แล้วก็กดตรงนี้
ท่านนายกต้องทาวันละ 3-4 ห่อ
แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเชิญไปก็จะมีเห็นตามด้านล่างนี้นะคะ เชิญ 10 คนได้ที่นอน เชิญ 20 คนได้ที่นั่ง อันนี้จะเป็นที่นั่งที่เห็นเป็นรถ เชิญ 30 คนจะได้พื้นหลัง เชิญ 50 คนได้ 30,000 เพชรค่ะ อันนี้เราก็เชิญไปแล้วนะ ก็ อย่าลืมไปเชิญกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย